สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เราจะมาดูการต่อเบรกเกอร์ป้องกันไฟดูดไฟรั่วแบบ1เฟส2เส้น ที่ใช้กันตามบ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับ ว่าเขาต่อกันอย่างไร ผู้ที่ขอมิเตอร์ไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะครับ จะต้องเดินสายและติดตั้งอุปกรณ์ตัดไฟและอุปกรณ์ป้องกันไฟดูดไฟรั่ว ไม่ว่าจะเป็นแบบถาวรหรือชั่วคราวหรือเพื่อการเกษตรนะครับ จะต้องต่อ เบรกเกอร์ป้องกันไฟดูดไปด้วยเสมอนะครับ ซึ่งการต่อเบรกเกอร์ป้องกันไฟดูดไฟรั่วแบบ1เฟส2เส้น ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ สิ่งที่ผู้ติดตั้งจะต้องรู้ก็คือเบรกเกอร์ป้องกันไฟดูดไฟรั่วเป็นแบบไหน มันทำงานอย่างไร และแตกต่างจากเบรกเกอร์ตัดไฟอย่างไรนะครับ หากท่านดูคลิปนี้จบ ก็จะเข้าใจและสามารถติดตั้ง อุปกรณ์ป้องกันไฟดูดไฟรั่วเหมือนกับช่างมืออาชีพเลยนะครับ เริ่มแรกเรามาดูเบรกเกอร์ตัดไฟหรือเซอร์กิตเบรกเกอร์ก่อนนะครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ทำหน้าที่อยู่ 2 อย่างนะฮะ อย่างแรกตัดกระแสไฟเมื่อไฟลัดวงจรหรือไฟช็อตนะครับ อย่างที่ 2 จะตัดกระแสไฟเมื่อกระแสไฟเกินกว่าค่ากำหนด หรือที่เรียกว่า overload นะครับ หมายความว่าเบรกเกอร์ 30 แอมป์ หากกระแสไฟไหลผ่านเบรกเกอร์เกิน 30 แอมป์เบรกเกอร์ก็จะตัดกระแสไฟฟ้าโดยทันทีนะครับ เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรหรือกระแสไฟเกิน นะครับ เหล็กตัวนี้จะเกิดการงอนะครับ ดันกระเดื่อง เบรกเกอร์ก็จะตัดนะครับ หน้า contact ก็จะจากนะครับ ต่อมาคือเบรกเกอร์ป้องกันไฟดูดไฟรั่วนะครับ หลักการทำงานของเบรกเกอร์ป้องกันไฟดูดไฟรั่ว คือวัดการไหลเข้าออกของกระแสไฟฟ้านะครับ ปกติแล้วการไหลเข้าออกของกระแสไฟฟ้าจะเท่ากันนะครับ หากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว การไหลเข้าออกของกระแสไฟฟ้าจะไม่เท่ากันนะครับ หากมีค่าแตกต่างเกินกว่า ค่าอุปกรณ์กำหนด อุปกรณ์ก็จะตัดกระแสไฟฟ้าโดยทันทีนะครับ ตามค่ามาตรฐาน จะต้องไม่เกิน 30 มิลลิแอมแปร์นะครับ เบรกเกอร์ป้องกันไฟดูดไฟรั่ว ที่ใช้กันทั่วไปก็มีอยู่ 3 ชนิดนะครับ ชนิดแรกเรียกว่า RCBO หรือ Residual Current Circuit Breaker with Over Current Protection นะครับ ชนิดนี้สามารถ ป้องกันกระแสไฟเกิน การลัดวงจร และไฟรั่วไฟดูด ได้ทั้งหมดนะครับ เหมือนมีเซอร์กิตเบรกเกอร์อยู่ในตัวนะครับ ชนิดที่ 2 เรียกว่า RCCB ชนิดนี้ กระแสไฟเกินและไฟลัดวงจรจะไม่ตัดนะครับ จะตัดเฉพาะไฟรั่วไฟดูดเท่านั้นนะครับ ชนิดที่ 3 เรียกว่า ELCB นะครับ หรือว่า Earth Leakage Circuit Breaker นะครับ ชนิดนี้จะเหมือนกับ RCCB นะครับ คือกระแสไฟเกินจะไม่ตัดนะครับ กระแสไว้ การลัดวงจรก็จะไม่ตัด จะตัดเฉพาะไฟรั่วไฟดูดนะครับ ชนิดนี้ 2 ชนิดนี้ ELCB และ RCCB นะครับ 2 ชนิดนี้จะต้องต่อ Circuit Breaker ร่วมด้วยนะครับ เพื่อป้องกันกระแสไฟเกินและไฟลัดวงจรนะครับ วิธีการต่อ ชนิด RCBO นะครับ สายลายจากมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัว เบรกเกอร์ของ RCBO นะครับ ส่วนสาย neutral ก็จะไปต่อที่ terminal ของสายกาวนะครับ จากนั้น terminal สายกาวก็จะต่อเข้าที่ ตัวอุปกรณ์นะครับ จากตัวอุปกรณ์ก็จะแยกไปที่ circuit ลูกย่อยนะครับ ตามไดอะแกรมนะครับ การต่อ RCBO นะครับ ต่อมาการต่ออุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วไฟดูดไฟรั่วแบบ RCCB นะครับ จะต้องต่อ เซอร์กิตเบรคเกอร์ตัวตัดไฟร่วมด้วยนะครับ เพื่อป้องกันกระแสลัดวงจร และกระแสไฟเกินนะครับ ลักษณะการต่อก็เหมือนกันนะครับ คือ สาย neutral จะต้อง มาต่อที่ terminal ground นะครับ และถึงมาผ่านตัว circuit ลูกย่อยนะครับ สมมุติว่าเราต่อใช้งานย่อยนะครับ อย่างเช่นมี safety breaker นะครับ ร่วมด้วย ลักษณะการต่อก็เหมือนกันนะครับ คือ terminal neutral จาก มิเตอร์ไฟฟ้า จะมาต่อร่วมที่ terminal สายกาวนะครับ จะต่อร่วมที่ terminal ground นะครับ ถึงจะแยกเข้ามาที่เซอร์กิตเบรคเกอร์ จากนั้นก็จะต่อจากเซอร์กิตเบรคเกอร์มาที่อุปกรณ์ ป้องกันไฟดูดไฟรั่วนะครับ จากนั้นก็ต่อ แยกไปที่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งการต่อวิธีนี้ก็สามารถต่อได้เหมือนกันนะครับ ไม่ผิดการใช้งานนะครับ หลักการใช้งานก็ไม่ผิดนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า สาย terminal นะครับ terminal ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้า จะต้องต่อร่วมกับ terminal ground นะครับ หมายความว่าจะต้องต่อกาวร่วมด้วยเสมอนะครับ อุปกรณ์ตัวตัดไฟ อุปกรณ์ป้องกันไฟดูดไฟรั่วถึงจะทำงานถูกต้องนะครับ นี่คือสาธิตการต่อนะครับ สาธิตการต่อเบรกเกอร์กันดูดชนิด RCCB หรือ ELCB นะครับจะต้องต่อ เซอร์กิตเบรคเกอร์ตัวตัดไฟร่วมด้วยนะครับ ลักษณะการต่อนะครับ สมมติว่าเรา สาย ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ เข้าที่เบรคเกอร์ ผ่านมาที่เบรคเกอร์ จากนั้นนะครับ สาย neutral จะต้องมา ต่ออยู่ที่ terminal สายกาวนะครับ จากนั้นก็ผ่านมาที่ตัวเบรคเกอร์ป้องกันดูดนะครับ จะสังเกตเห็นว่า สาย terminal นะครับ ก่อนที่จะมา เข้าตัวเบรคเกอร์กันดูดจะต้องเชื่อมต่อที่ terminal สายกาวนะครับ ก่อนนะฮะ ถึงจะเข้ามาได้ จากนั้นก็ผ่านมาที่ อุปกรณ์ ไฟฟ้านะฮะ ลักษณะการต่อแบบนี้ เพื่อใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ผ่านเบรคเกอร์กันดูดนะครับ เราสามารถที่จะมาต่อ ที่ตัวเบรคเกอร์ตัดไฟ เข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เลยนะครับ อาจจะเป็นอย่างเช่น ตู้เชื่อมไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่ไม่ต้อง ใช้เบรคเกอร์กันดูดควบคุมนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการต่อเบรคเกอร์ กันดูดนะครับ ชนิด RCCB หรือ ELCB นะครับ จะต้องมีเบรคเกอร์ตัดไฟหรือ Circuit Breaker หรือ Safety Breaker ต่อร่วมด้วยเสมอนะครับ ลักษณะการต่อวิธีนี้ก็คือ สายลายที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้าเข้าเบรคเกอร์ตัดไฟนะครับ สาย neutral ผ่านไปที่ terminal สายกาวนะครับ จาก terminal สายกาวก็มาที่เบรคเกอร์ตัดไฟนะฮะ จากเบรคเกอร์ตัดไฟก็ผ่านมาที่อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า สาย neutral นะครับ ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้า เราผ่านเบรคเกอร์ตัดไฟนะครับ มาที่ terminal สายกาวก่อนที่จะเข้าเบรคเกอร์กันดูดนะครับ ลักษณะอย่างนี้ การต่อลักษณะนี้ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะใช้ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ต้องผ่านเบรคเกอร์กันดูดได้นะครับ อย่างเช่น ตู้เชื่อมไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องผ่านเบรคเกอร์กันดูดนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ และฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ